สวัสดีครับ ก็มาพบกับสมาร์ทโฟนราคาพิเศษของทาง ดีแทค นะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าฮะ ลดแรงแค่ เก้า วันนะครับ ก็มีสิทธิ์นะฮะให้เลือกเอ่ออย่างใดอย่างหนึ่งคือประกันจอแตกนานหนึ่งปี หรือประกันเครื่องนานสองปี หรือประกันโควิด สิบเก้า นะฮะ ทุกสายพันธุ์ถึง เก้าสิบ วันด้วยกันนะครับ แล้วก็มีนะฮะพรีเมียมนะฮะ ดูหนังนานถึงสามเดือนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนะฮะ มีอะไรบ้างนะฮะ ที่ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้านะครับ ก็จะมีนะครับ vivo ครับ วาย สาม เอส ครับ realme ซี ยี่สิบเอ็ด oppo เอ หนึ่งห้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะฮะ กับ เก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งเป็นแพ็กเกจทั้งหมดนะ เป็น ห้าเก้าเก้า นะฮะ ซึ่งเครื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะรองรับเฉพาะเครือข่าย ดีแทค เท่านั้นนะฮะ ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ชำระค่าบริการเกิน สอง รอบบิลติดกันนะฮะ ก็จะถูกล็อกได้ ต่อมานะครับ Samsung Galaxy เอ หนึ่งสอง นะครับ ก็จะเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ Redmi เก้า เอ ฮะ หกร้อยเก้าสิบ Samsung Galaxy เอ ศูนย์สอง เอส เหลือ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมี Samsung Galaxy เอ ศูนย์สอง เอส นะฮะ ต้องจ่ายค่าบริการล่วงหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับ ซึ่งจะมีแพ็กเกจราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า และ เอ่อ หกร้อยเก้าสิบเก้า ด้วยกันนะฮะ ต่อมานะครับก็เป็น นี่นะฮะ เขาก็จะบอกว่าถ้าเป็น หกร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะฮะ ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็โทรเครือข่ายนะฮะ ไม่อั้น หกสิบ ครั้งละ หกสิบ นาทีนะครับ นอกเครือข่ายเนี่ย เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือเฉพาะ ดีแทค อย่างเดียวนะฮะ ไม่อั้น แล้วก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ได้อินเทอร์เน็ตถึง ห้าสิบ กิกนะฮะ แล้วก็ไม่อั้นนะฮะ ในเครือข่ายเช่นกันนะฮะ นี้ หกสิบ นาที ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเรียกว่าไงดีอ่ะ ให้รีบหน่อยนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีอยู่แค่ เก้า วันนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้านะฮะ เยอะมากเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครสาวก Samsung นะครับ ถือว่ากับ Samsung Galaxy เอ ศูนย์สอง เอส เนี่ยน่าสนใจมากนะฮะ แล้วก็จะมีเอ่อผมวิเคราะห์อีกนิดนึงนะฮะ เอ หนึ่งสอง นี่ก็ดีนะครับ ก็คือเสียประมาณค่าเครื่องประมาณ สองพัน นะฮะ แล้วก็เหมาะกับใครครับ ถ้าใครใช้มือถืออยู่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเอ่อในช่วงนี้ work from home กันเยอะนะฮะ ลูกหลานเรียนอยู่ที่บ้านนะฮะ ตรงนี้ก็ได้มือถือดีๆ ราคาถูกประทับใจประทับใจแบบนี้นะครับ แพ็กเกจโดนๆแบบนี้นะครับ ผมว่าคุ้มมากๆนะฮะ ซึ่งตรงนี้ขั้นตอนนะฮะ การลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะฮะ เป็นตัวอย่างผมเลือกเป็น เอ่อ Samsung ก็แล้วกันนะฮะ Samsung เอ หนึ่งสอง นะครับ อ่ะ ผมเลือกซื้อเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นการทำแบบออนไลน์นะฮะ อ่า ตรงนี้นะฮะ เขาจะบอกลูกค้า ดีแทค นะครับ อ่า โอเค ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมหรือเป็นลูกค้า ดีแทค หรือเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาเดียวกันหมดเลยนะฮะ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เท่ากับว่าได้ลดมือถือถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูนะฮะ ลูกค้า ดีแทค รายเดือน อ่า โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีสีนะครับ ดำกับอันนี้นะฮะ น้ำเงินนะฮะ นี่ก็ให้เลือกผมลองดำเนินการต่อไปฮะ โอเคครับ ก็คือใช้เป็นแพ็กเกจนะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ เพียงเท่านี้เองนะครับผม ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ สำหรับใครที่เอ่อต้องการที่จะเปลี่ยนมือถือแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่ามือถือราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับ เลือกได้ซึ่งของท่านสิทธิ์ของท่านเนี่ย ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าท่านได้สิทธิ์หรือเปล่านะครับ โทรไปที่ หนึ่งหกเจ็ดแปด นะฮะ สอบถามทาง dtac call center นะครับ ว่าท่านเนี่ยได้สิทธิ์หรือเปล่านะครับ ก็บอกเบอร์ไป ซึ่งนิดนึงนะฮะว่าสิทธิ์คนที่โทรไปอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไร ใช้สิทธิ์นี้เป็นของคุณแม่นะฮะ ก็อาจจะต้องให้คุณแม่ชื่อเจ้าของซิมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการให้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็สอบถามนะครับว่าเนี่ยถ้าสะดวกเนี่ยสั่งแบบไปสั่งที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่สะดวกสั่งทางออนไลน์นะครับ เอ่อ ทาง dtac call center เนี่ยมีวิธีการอย่างไรนะฮะ ที่จะสามารถให้ผู้ ลูกค้านะฮะ สามารถรับบริการดีๆได้นะฮะ สอบถามเขาได้เลยนะฮะ เพราะเขาก็อยากขาย เขาเรียกว่าอยากให้บริการเราอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ตอนที่ท่านสอบถามนะฮะ ท่านก็ต้องคุยนะฮะว่ารุ่นที่ท่านอยากได้เนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะฮะ คุยกันให้เรียบร้อยทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ราคานะครับ แล้วก็สิทธิ์ของท่านเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ขอย้ำนะฮะ นี้ต้องเป็นรายเดือนนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยจากตรงนี้มาก็คือจะเป็นเติมเงินก็ราคาเดียวกัน ย้ายค่ายก็เดียวกันนะฮะ แต่เพียงแต่ว่าถ้าท่านนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ตามเงื่อนไขของเขาอะฮะ อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่มีค่าบริการรายเดือนล่วงหน้านะฮะ ตรงนี้ก็ต้องคือดูตามโปรโมชั่นที่เขาให้นะครับ ก็ถ้ายังไงนะฮะ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ ให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง แล้วก็ เอ่อเรียกว่ากดฝากกดติดตามแล้วกันนะฮะเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆนะฮะกับทางช่องนะครับมือถือดีนะฮะราคาโดนๆแบบนี้นะครับมีมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวยังไงผมแจ้งข่าวสารผ่านทาง YouTube ใครมีนะครับเอ่อคอมเมนต์อะไรนะฮะชอบแบบรุ่นนั้นรุ่นนี้นะให้ช่วยดูโปรโมชั่นให้หน่อยนะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจัดการดูให้นะครับก็ให้ไงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ